เราพาคุณผู้ชมไปที่บ้านแหดหมู่ที่ สิบสอง ตำบลฝายแก้ว อำเภอภูเพียง จังหวัดน่านนะคะ กรมทหารพรานที่ สามสิบสอง เนี่ยได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ พร้อมรถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตรค่ะจำนวนหนึ่งคันดำเนินการแจกจ่ายน้ำสะอาดตามโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยได้แจกจ่ายน้ำไปยังภาชนะรองรับน้ำนะคะ แล้วก็ถังเก็บน้ำตามบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่กำลังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค ทั้งสิ้นเนี่ยแปดหลังคาเรือน รวมปริมาณน้ำทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรค่ะ หลังจากในพื้นที่เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้กำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะ จากสถานการณ์ภัยแล้งที่ขยายวงกว้าง แล้วก็ส่งผลทำให้แหล่งน้ำตามธรรมชาติที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ เริ่มที่จะแห้งขอดจนไม่เพียงพอต่อการสูบน้ำขึ้นมาผลิตประปาหมู่บ้านแจกจ่ายได้ทันต่อความต้องการทางนี้เองก็จะช่วยลดผลกระทบนะคะ จากเรื่องของการขาดแคลนน้ำแล้วก็ช่วยให้ประชาชนได้มีน้ำสำรองไว้ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันด้วย โดยทางหน่วยจะยังคงจัดกำลังพลจิตอาสาพร้อมรถบรรทุกน้ำค่ะไปลงพื้นที่ออกแจกจ่ายน้ำสะอาดอย่างต่อเนื่อง จนกว่าสถานการณ์ภัยแล้งจะคลี่คลายลงตามลำดับ ซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญนะคะ ที่หน่วยทหารยังคงเดินหน้าปฏิบัติเพื่อความสุขของพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ค่ะ